ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่อ่ะ น่าจะได้ยินเสียงแล้ว สวัสดีครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ถ้าได้ยินเสียงยังไงคอมเมนต์บอกไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็ค น่าจะได้ยินแล้วมั้งเอฟนะฮะ เดี๋ยวพูดไปไม่มีเสียง โอเค เสียงมาแล้วอ่ะเริ่มต้นนะครับ ก็จากโพสต์นี้นะครับ เราจะมาคุยเรื่องของการใช้ Chat จี พี ที นะครับ ในการเขียน Indicator จริงๆต้องบอกว่า Ai นี่มีหลายตัวนะครับ แล้วก็ตัวที่มันเขียนได้ค่อนข้างดีเนี่ย ก็จะเป็นพวก Claude เป็นอะไรพวกนี้นะครับ จริงๆใช้ DeepSeek ได้ไหม พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ ก็คือแต่ละ Ai จะต้องมีวิธีการคุยกับเขา เราเรียกว่า prompt เนาะ ก็มีเป็นลักษณะเป็นอาชีพเลยนะ เป็นทำเป็นลักษณะเป็น prompt engineer คือคอยสอน Ai ว่าเออมันต้องทำงานอย่างนี้ๆอะไรเงี้ยครับ อย่างเมื่อคืนครับ ก่อนจะมาไลฟ์เนี่ย เมื่อคืนก็ได้สอน Ai ไประดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ก็คือเราสามารถเปิดเว็บ ChatGPT ได้เลยนะครับ อันนี้พอเป็นเว็บ ChatGPT เนี่ย ไอ้ฝั่งด้านบนนะครับ ในกรณีถ้าเกิดเราใช้ฟรีเนาะ มันมีโมเดลในการคิดคำนวณพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่ โอ สี่ โอ with schedule task นะครับ สี่จุดห้า โอ สาม โอ สาม mini อะไรพวกนี้ มันจะมีรายละเอียดเขียนบอกเห็นไหมครับ จะบอกว่า great for most อ่า question ก็คือเหมาะกับหรือว่าดีที่สุดสำหรับเรื่องทั่วๆไปนะครับ แต่สำหรับการเขียนโค้ดเนาะ พยายามเลือกมาในฝั่งที่มันเขียนว่าเนี่ย great for coding and visual response นะครับ ก็จะเป็นโมเดล โอ สี่ mini high ถ้าเป็น Claude Ai นะครับ C L A U D E dot A I อย่างนี้เนาะ ซึ่งถ้าเป็น Claude Ai เนี่ยก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี อ๋อ ลืมบอกไป ทั้งสองค่ายทั้ง ChatGPT และ Claude Ai เนี่ยก็เอ่อถ้าถ้าจะว่ากันตามตรงคือ Claude Ai เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็น founder นะครับ ของ ChatGPT ที่แยกตัวออกมา แล้วก็มาเขียน Ai ในรูปแบบที่ตัวเองต้องการนะครับ ก็คือพูดง่ายทีม เอ ทีม ChatGPT เก่านั่นแหละมาสร้างตัวนี้ ซึ่งการ coding การอะไรพวกนี้ผมว่าค่อนข้างดี ไม่ค่อย error เท่าไหร่ แต่ในขณะที่ ChatGPT เนี่ยก็ความที่มันเป็น Ai ก็เหมือนเป็นลักษณะนกแก้วนกขุนทองถามตอบ พอถามตอบเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการอ่า คือเป็นวิธีการเหมือนกับว่าเราก็ต้องรู้ระดับหนึ่งเหมือนกัน ในการที่ว่าเฮ้ยถ้ามันเขียนไม่ถูกเราจะทำยังไงเนาะอันนี้ผมให้ดูผลลัพธ์ก่อนนะครับ ผลลัพธ์ที่ใช้ไปแล้วที่เขียนไปแล้วเมื่อคืนนะครับ ก่อนที่จะมาคุยกันเนาะผมตั้งชื่อมันว่า หนึ่ง อี เอ็ม เอ เนาะลากนะครับ Indicator เนี่ยใส่เข้ามาใน เอ็ม ที โฟร์ ปั๊บนะครับ จะสามารถกำหนดค่าได้นะครับ อย่างเช่น ตอนแรกผมให้มันกำหนดเป็นอ่า อี เอ็ม เอ สองเส้นตัดกันนะครับ แล้วก็มีลูกศรหรือไม่มีลูกศรอะไรเงี้ยครับอ่าอันนี้ดูผลลัพธ์กันแล้วกันเนาะเนี่ยถ้าเกิดกรณีนะครับ มันมีการที่ราคาเนี่ยไปอยู่ข้างใต้นะครับ หลังจากที่เส้นสองเส้นตัดกันนะครับ ก็จะมีลูกศรข้างบนเนี่ยเป็นตัวกำกับ เห็นไหมฮะ แต่ผมจะให้มันกำกับแค่สี่แท่งเท่านั้นนะครับสี่แท่งเท่านั้นอ่าอันนี้เป็นฝั่ง sell นะครับ อันนี้เป็นฝั่ง buy อันนี้เราค่อยๆเริ่มทำจากง่ายๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำท่ายากแต่เริ่มต้นเดี๋ยวมันจะงงนะครับ อันนี้อันนี้เป็นผลลัพธ์ที่เราทำได้ แล้วก็ไอตัว indicator เนี่ยที่เราทำเข้ามาเนี่ย เราสามารถตั้งค่าเขาได้ด้วยนะครับ คือการเขียนเนี่ยจะค่อยๆเขียนทีละน้อยละน้อยละน้อย เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อตอนบ่ายนะครับ อันนี้ preview ให้ดูก่อนว่าบ่ายนี้นะครับ จะมานั่งคุยเรื่องพวกนี้แหละ อันนี้ในส่วนของอตัวรายละเอียดเนาะ มันก็จะมีเรื่องของการที่ว่าเราจะสั่ง เอ ไอ ยังไงนะครับ เราจะสั่ง เอ ไอ ยังไงให้มันได้ผลลัพธ์กลับมาเป็นอย่างที่เราต้องการครับ ก็คือเราก็ต้องมีวิธีการคุยกับเขานะครับ เราต้องมีวิธีการคุยกับเขาว่าเฮ้ยเราอยากได้อย่างนี้นะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเอา prompt พวกนี้นะครับ ที่ผมทำไว้ล่วงหน้าเนี่ยนะครับ เอามาใส่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ช่วงบ่ายโอเคนะครับ ช่วงเช้าเรา preview กันประมาณนี้ก่อนจะได้เข้าใจว่า อ๋อ ถ้าจะคุยเรื่องของการเขียนนะครับ Indicator ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ด้วย ChatGPT อย่างง่ายทำยังไง เดี๋ยวจะทำให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นจากคนที่ไม่น่าจะเป็นอะไรเลยนะครับ ให้ดูว่า อ๋อ มันทำอย่างนี้อย่างนี้นะฮะ พอเรารู้ว่า อ๋อ ขั้นต้นเราทำอย่างนี้ได้ เราทำ อี เอ็ม เอ เส้นเดียวได้ เราทำ อี เอ็ม เอ สองเส้นตัดกันได้ เราก็สามารถเอาไปต่อยอดได้ เราจะเขียนด้วย แมค ดี เขียนอะไรเงี้ย เราก็สามารถทำอย่างที่เราอยากได้เองได้ โดยที่เราก็ทำไมครับ นั่งคุยกับ ChatGPT ไปเถอะ <laughs> ใช่ไหม คุยกันไปนะครับ ก็ปรับแก้กันไป อย่างเอ่อเมื่อคืน อ่ะ อันนี้ อ่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้เมื่อคืน อันนี้ให้ดูประวัตินะครับ การคุยมันไม่ได้หมายว่าคุยครั้งเดียวจบเนาะ มันก็ต้องมีแบบ เฮ้ย ตรงนั้นไม่ถูก ตรงนี้ไม่ถูก จะแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย เราอะไม่ได้เขียนเอง แต่เรามีความจำเป็นที่ว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องอ่านโค้ดพวกนี้แล้วเดาๆเอา ซึ่งเขาก็จะมีคอมเมนต์ให้เรา บางอันเนี่ย ChatGPT มันก็ไม่รู้เช่น คอมเมนต์ข้างบนโปรแกรม คอมเมนต์เนี่ยหมายความว่า บรรทัดเนี้ยถ้าปกติถ้าอยู่ในการ coding ข้างล่าง การมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ เครื่องหมาย sharp ตัวนี้มันเป็นตัวที่บอกว่าเออบรรทัดนั้นไม่ต้องทำนะ แต่ ChatGPT มันไม่รู้ว่าถ้ามีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่อยู่ข้างบนหัวเนี่ย คือหมายความว่าให้ทำมันจะกลับด้านกัน ข้างบนเนี่ยคือประกาศแบบไหนอะไรเอาไว้เนี่ย มันก็จะทำตามนั้น แต่ถ้าเกิดว่าบรรทัดข้างล่างบรรทัดไหนที่ไม่อยากได้เอาสี่เหลี่ยมมาโปะไว้ข้างหน้าปุ๊บบรรทัดนั้นมันก็จะไม่ run คราวนี้ ChatGPT มันไม่รู้ พอมันไม่รู้เนี่ยเราก็อาจจะต้องเป็นคนช่วยบอกมันนิดนึงว่าไอ้ตรงนี้ไม่ถูกไอ้ตรงนั้นไม่ถูก อย่างบางทีเนี่ยได้ผลลัพธ์มาแล้วเฮ้ยตรงนี้มันไม่ใช่อยากจะปรับอย่างเงี้ย เดิมทีอย่างเงี้ยครับเนี่ยเดิมทีอ๋อไม่ใช่ เดิมทีมันมีลูกศรแค่อันเดียว ผมก็อยากเฮ้ยอยากได้เป็นสองลูกศร อยากได้เป็นสี่ลูกศรอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำงานถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่มันก็พอทำงานได้นะครับ อย่างบางทีเนี่ยเราอยากได้ระบบเทรดอย่างนี้อย่างนี้ เราอยากรู้ว่าไอ้ระบบเทรดตัวเนี้ยมันใช้งานได้เป็นยังไงในสภาวะตลาด ในสภาวะ time frame ที่เราสนใจสินค้าที่เราสนใจ แล้วก็แค่เขียน indicator มาครับ แล้วก็มาใส่ ใส่เสร็จแล้วเราก็รูดดูอย่างเงี้ยครับ เราก็รูดดูว่าเออเฮ้ยเงื่อนไขมันโอเคไหมถูกต้องไหม ถ้า time frame นี้เราสามารถเก็บระยะได้ที่เท่าไหร่ มันสามารถเอาไปพัฒนาทำเป็น อี เอ แล้วก็เขียนเพื่อเก็บ stat เก็บสถิติ แล้วค่อยเอามาประเมินว่าจะใช้หรือไม่ใช้ หรือจะใช้ในลักษณะแบบไหนนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้ากรณีแบบบางคนเขียนแบบฟิตกับตลาดมากๆ คือเขียนให้มันตรงเป๊ะกับที่ตลาดมันเป็นเนี่ย บางครั้งตลาดมันเปลี่ยน แต่เราไม่มี condition หรือเราไม่มีเงื่อนไขแบบนั้น มันก็ทำงานไม่ถูก เพราะนั้นการวางเงื่อนไขหลวมๆไว้นะครับ แล้วก็เพิ่มเรื่องของ Money Management เข้าไปก็จะเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะดีกว่า โอเคนะครับ ตอนเช้านะครับ ขอ preview ประมาณนี้เนาะ แล้วเอาไว้เจอกันนะครับ ช่วงบ่าย เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ